สวัสดีค่ะเพื่อนทุกคน เอค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Amy Lifestyle ในนิวซีแลนด์นะคะเพื่อนสบายดีกันนะคะ และในวันนี้นะคะเอก็มีสาระดีๆ ข้อมูลดีๆมาฝากเพื่อนเช่นเคยค่ะ ก็มีเพื่อนๆคนหนึ่งนะคะ สอบถามเอเกี่ยวกับเรื่องการโอนเงินค่ะ ถ้าเรามาทำงานที่ประเทศนิวซีแลนด์นะคะ เราจะสามารถโอนเงินได้จากช่องทางไหนบ้างนะคะ แล้วต้องทำอย่างไรบ้างนะคะ วันนี้เอก็เลยมีช่องทางการโอนเงินจากประเทศนิวซีแลนด์ไปประเทศไทยมาฝากทุกคนค่ะ และสำหรับเพื่อนๆที่ยังคงอยู่ประเทศไทยอยู่นะคะ จะต้องมาที่ประเทศนิวซีแลนด์ก่อนนะคะ จึงจะสามารถเปิดบัญชีที่นิวซีแลนด์ได้นะคะ แล้วก็จะสามารถโอนเงินจากประเทศนิวซีแลนด์ด้วยบัญชีธนาคารของเรานะคะ ไปที่ประเทศไทยได้นะคะมีเพื่อนๆถามกันเข้ามานะคะ ว่าเออถ้าเราอยู่ประเทศไทย จะสามารถเปิดบัญชีที่นิวซีแลนด์ได้ไหมนะคะ ก็คือไม่สามารถเปิดได้นะคะ ต้องเดินทางมาที่ประเทศนิวซีแลนด์แล้วนะคะ และช่องทางในวันนี้ที่เอจะแนะนำนะคะสำหรับคนที่จะเดินทางมาทำงานที่ประเทศนิวซีแลนด์ว่าเราจะสามารถโอนเงินเป็นช่องทางไหนก็ได้บ้างนะคะ ซึ่งธนาคารที่ประเทศนิวซีแลนด์นะคะมีอยู่หลายธนาคารด้วยกันนะคะ ก็เอจะแนะนำธนาคารหลักๆ ให้ได้เพื่อนๆได้ฟังกันนะคะ ก็มีธนาคาร เอ NZ เอ เอส บี บี NZ นะคะ Westpac นะคะ แล้วก็อีกหลายๆธนาคารเลยที่เพื่อนๆจะสามารถเลือกได้นะคะ ตามที่เพื่อนๆสะดวกนะก็คือถ้าเราจะสะดวกเปิดธนาคารไหน เราอยากจะใช้เป็นอของธนาคารไหนเราก็สามารถเลือกเปิดบัญชีธนาคารนั้นได้เลยนะคะ และช่องทางในวันนี้นะคะ ที่อยากจะแนะนำช่องทางแรกนะคะที่มีคนไทยในประเทศนิวซีแลนด์นะคะ ค่อนข้างที่จะใช้เยอะนิยมใช้เยอะมากนะคะ เป็นเว็บไซต์เว็บไซต์นึงค่ะที่มีชื่อว่า wise dot com นะคะ ช่องทางนี้นะคะที่คนไทยนิยมใช้กันนะคะ เพราะว่าเห็นหลายๆคนบอกว่าค่าธรรมเนียมในการโอนนะคะ ไม่แพงนะคะ ค่อนข้างถูกที่สุดเลยนะคะ เพราะว่าเป็นการคิดค่าธรรมเนียมจาก เงินที่เราโอนไปนะคะ ถ้าเราโอนเยอะ เราก็จะเสียค่าธรรมเนียมเยอะนะคะ โอนน้อยก็จะเสียค่าธรรมเนียมน้อยตามจำนวนเงินที่เราโอนนะคะ ก็ไปดูนะคะว่าเว็บไซต์นี้เป็นยังไงนะคะ ตามเอไปดูเลยค่ะ
เรามาเริ่มดูเว็บไซต์การโอนเงินจากประเทศนิวซีแลนด์ไปประเทศไทยกันค่ะ เว็บไซต์นี้นะคะมีชื่อว่า wise dot com นะคะนะคะ หน้าเว็บไซต์นี้มันแปลเป็นภาษาไทยให้แล้วนะคะ จริงๆก็เป็นภาษาอังกฤษแหละเนาะ เรามาดูที่เรทเงินนะคะ สมมุติว่า เราโอนเงินนะคะ ห้าร้อย ดอลนะคะ อันนี้เป็นสกุลเงินอ่านิวซีแลนด์นะคะ จะเห็นได้ว่าเป็น NZ นี่คือนิวซีแลนด์นะคะ เพื่อนๆจะสามารถเปลี่ยนสกุลเงินตรงนี้ได้นะคะ ตรงตรงนี้นะคะ เขาจะมีให้เลือกนะคะ ถ้าอยู่ประเทศไทย เราก็เลือกเป็นประเทศไทยเนาะ แล้วต่อมามาดูข้างล่างนะคะ ข้างล่างนี้เป็นค่าธรรมเนียมสำหรับการโอนเงินแต่ละประเภทนะคะ ติ๊กเข้าไปตรงนี้นะคะ มันจะมีให้เลือกนะคะ มีอยู่ สี่ แบบด้วยกันนะคะ แบบแรกค่ะ โอนด้วยระบบ Poly นะคะ จะมีค่าธรรมเนียมนะคะ ของระบบนี้ สองร้อยสามสิบหก นะคะ ถ้าโอนผ่านธนาคารของเว็บไซต์ Wise นะคะ ก็จะไม่เสียนะคะ ไม่เสียค่าธรรมเนียมนะ เดี๋ยวเรามาดูว่าแต่ละประเภทมันเป็นยังไงบ้างเนาะ เดี๋ยวทำให้ดูนะ แล้วก็อันนี้โอนแบบผ่านบัตรเดบิต บัตรบัตรเดบิตก็เหมือนบัตร เอ ที เอ็ม ของเรานะคะ บัญชีแบบบัญชีธรรมดาของเรานะคะ ไม่ใช่บัญชี สะสมกระแสรายวันนะ ไม่ใช่ ไม่ใช่บัตรเครดิตนะคะ อันนี้ก็จะเสีย อยู่ที่ เก้าดอล สี่สิบเจ็ด นะคะ จากเรทเงิน ห้าร้อย ดอลเนาะ อันสุดท้ายนะคะ เป็นบัตรเครดิตนะคะ นะคะ บัตรเครดิตก็จะเสีย เก้าดอลสี่สิบเจ็ด นะคะ ส่วนค่าธรรมเนียมข้างล่างของของเขานะคะ ก็ จะแตกต่างกันด้วยนะคะ อ่า เอจะเลือกแบบ แบบโอนผ่านธนาคาร เพราะว่าแบบนี้รู้สึกว่าจะควรจะใช้เยอะที่สุดนะ แล้วแบบนี้นะคะ อธิบายให้ฟังเพิ่มเติมนะ เอเคย อ่า ลองเข้าไปทำกับ เว็บไซต์นี้ดูครั้งหนึ่ง เคยจะโอนเงินแหละ ก็เลยลองเลือกเป็นแบบว่าประหยัดที่สุดนะคะ ก็คือถ้าเราอ่ะต้องโอนเงินยอด ห้าร้อย ดอล นิวซีแลนด์เนี่ยไปให้ธนาคาร นี้ก่อนนะคะ เป็นธนาคารของเว็บไซต์ของเขานะคะ จะไม่เสียค่าธรรมเนียม แล้วธนาคารเนี่ยเขาก็จะส่งต่อเงินไปให้เราที่อีกบัญชี ไปยังบัญชีที่ประเทศไทยของเราอีกทีหนึ่งนะคะ คือมันจะไม่แบบ ส่งโดยตรงนะคะ และค่าธรรมเนียมก็จะไม่มีคิดเนาะ จะคิดแต่ค่าธรรมเนียมข้างล่างนะคะ สี่ดอลยี่สิบแปด เป็นเรทค่าธรรมเนียมที่ค่อนข้างถูกนะคะ ถูกมากกว่าธนาคารปกติที่ ของประเทศนิวซีแลนด์เนาะ นะคะ สมมติ เราจะโอนยอดเงิน ห้าร้อย นะคะ เรามาดูเรท อัตราแลกเปลี่ยนข้างล่างตรงนี้เห็นไหมคะ สีน้ำเงินสีฟ้านี้ จะได้อยู่ที่ ยี่สิบเอ็ดจุดหนึ่งหกสองหนึ่ง นะคะ เป็นอัตราที่เขาบอกว่าสูง สูงขึ้นเรื่อยๆ เขาเหมือนเขารับประกันว่าของเขานี่ได้สูงนะคะ และยอดที่ เป็นเงินบาทที่เราได้จากยอด ห้าร้อย ดอลนิวซีแลนด์เมื่อกี้นะ ก็จะได้อยู่ที่ หนึ่งหมื่น สี่ร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ อันนี้นะคะ เป็นยอดเงินบาทนะคะ แบบนี้คือเป็นแบบโอนเงินผ่านธนาคารนะคะ แบบประหยัดค่าธรรมเนียมที่สุดนะคะ แต่ถ้าคนใดที่อยากจะได้แบบ บัตรเดบิต บัตรเครดิตนะคะ ก็คือมันจะหักจากบัตรเราเลย อย่างนั้นจะหักจากบัญชีเราเลยนะคะ โดยที่ไม่ผ่าน ธนาคารของเขานะคะ สะดวกสำหรับคนที่ อยากจะให้หักไปเลยนะคะ อย่างหักจากบัตรเดบิตนะคะ เขาก็จะ มีการบวกค่าธรรมเนียมเพิ่ม ค่าธรรมเนียมทั้งหมดก็จะเป็น สิบสามดอลเจ็ดสิบ ถ้าหักจากบัตรเครดิต ก็จะมีค่าธรรมเนียม สิบสามดอลเจ็ดสิบ แต่ส่วนมากคนที่เขาจะใช้ก็คือจะใช้ตัวนี้นะคะ มาดูข้างล่างนี้นะคะ เขาจะมีเปรียบเทียบราคานะคะ อัตรา เรทเงินของแต่ละธนาคารให้ดูด้วยนะคะ ว่าของเขาอะสูงสุดนะคะ แล้วก็ธนาคารอื่นนะคะ ที่มีการแลกเปลี่ยนเงินตราเรทเงินเนี่ยเขาอยู่ที่เท่าไหร่นะคะ ของ Wise นะคะ เขาจะ อยู่ที่ ยี่สิบเอ็ดจุดหนึ่งหก เห็นไหมคะ ของ เอ เอส บี นะคะก็ ยี่สิบเอ็ดจุดหนึ่งห้า บี เอ็น แซด นะคะ ยี่สิบจุดเจ็ดสอง นะคะ โอ เอฟ เอ็กซ์ ก็คือ ยี่สิบจุดหกเก้า ส่วน เอ NZ ที่เอใช้อยู่เป็นประจำจะอยู่ที่เรท ยี่สิบจุดห้าสี่ ซึ่ง ค่าธรรมเนียม แต่ละ แต่ละแบงค์นะคะก็แตกต่างกันนะคะ อย่างของ เอ NZ ค่าธรรมเนียมเขาจะอยู่ที่ เก้า ดอล ก็ค่อนข้างแพงกว่านะคะ อย่าง บี เอ็น แซด จะอยู่ที่ ห้า ดอล เอ เอส บี สิบห้า ดอลนะคะ ส่วน โอ เอฟ เอ็กซ์ ตัวนี้ สิบสอง ดอลนะคะ เอ่อ บี เอ็น แซด ก็ค่าธรรมเนียมถูกดีเนาะ ก็แล้วแต่ว่าเพื่อนๆนะคะใช้บัญชีของธนาคารไหนอยู่นะ ค่าธรรมเนียมนะคะขึ้นอยู่กับ เงินที่เราโอนนะคะ สมมุติอัน หนึ่งพัน ดอล เมื่อกี้มัน สี่ ดอลกว่าใช่ไหมคะ อันนี้มัน เจ็ด ดอลกว่า ก็คือค่าธรรมเนียมเขาเป็นตามขั้นบันไดนะคะ ถ้ายิ่งโอนเงินน้อย ค่าธรรมเนียมก็จะถูกลง ถ้าโอนเงินเยอะ ค่าธรรมเนียมก็จะเยอะขึ้นนะคะอ่ะอย่างดูร้อยหนึ่ง ค่าธรรมเนียมแค่ดอลกว่าเองเห็นไหมคะ แต่ถ้าเราโอนเงินผ่าน ธนาคาร บี เอ็น แซด เอ เอ็น แซด อะไรอย่างเงี้ย ค่าธรรมเนียมเขาจะ fix อยู่เลย
เป็นไงบ้างคะช่องทาง wise dot com นะคะ ถ้าเพื่อนๆสะดวกแล้วก็เพื่อนๆชอบเว็บไซต์นี้นะคะ ก็สามารถเลือกโอนเงินได้ค่ะ และช่องทางต่อมานะคะ A จะแนะนำช่องทางธนาคารนะคะ ที่ A ใช้อยู่ที่นี่และ A ใช้โอนเงินกลับประเทศไทยจริงๆนะคะ เป็นธนาคารนะคะ เอ เอ็น แซด นะคะ เอ เอ็น แซด ก็คือเป็นธนาคารของประเทศนิวซีแลนด์ที่นี่ เมื่อเราเดินทางมาที่นิวซีแลนด์แล้วเราจะสามารถเปิดบัญชีธนาคารได้ แล้วเราก็สามารถมีแอปพลิเคชันธนาคาร เอ เอ็น แซด ได้ด้วยค่ะ นะคะ เมื่อเราเปิดเรียบร้อยแล้วนะคะ เราโหลดแอปพลิเคชันของ เอ เอ็น แซด เรียบร้อยแล้ว เราก็จะสามารถทำ internet banking ได้ และเป็นการสะดวกสบายมากๆค่ะสำหรับนะคะ เราจะโอนเงินจากนิวซีแลนด์ไปประเทศไทยนะคะ กดเข้าไปในแอปพลิเคชันเราก็สะดวกในการโอนเงินเลยนะคะ เขาก็จะมีหน้าของ ช่องทางที่เราจะสามารถโอนเงินไปต่างประเทศนะคะ ก็จะขึ้นมานะคะ เป็น Overseas นะคะสำหรับ transfer overseas ไปต่างประเทศ ช่วงแรกที่เข้าไปทำตอนแรกก็จะยุ่งยากนิดหนึ่งนะ เพราะว่าต้อง คีย์ทั้งข้อมูลธนาคารที่นู่นธนาคาร รายละเอียดของธนาคารที่อยู่ธนาคารแล้วก็เลขบัญชีนะคะ ก็ค่อนข้างจะยุ่งยากนิดหนึ่งนะคะ จะแค่ลำบากแค่ช่วงแรกนะคะ แล้วพอ เราลองทำรอบสองเนี่ยเราก็จะง่ายขึ้นแล้วนะคะ ก็คือเขาก็จะให้เราใส่ยอดเงินเข้าไปนะคะ ตามจำนวนเงินที่เราจะโอนนะคะ แล้วก็ค่าธรรมเนียมนะคะที่ใช้อยู่ปัจจุบันนะคะ จะอยู่ที่ เก้า ดอลลาร์นิวซีแลนด์นะคะ และเรทเงินของธนาคาร เอ เอ็น แซด นะคะ ก็ไม่ได้เลวร้ายอะไรนะคะ แต่ก็อาจจะได้น้อยกว่าของเว็บไซต์ Wise เขานะคะ จะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ก็ขึ้นอยู่กับเรทเงินณปัจจุบันนะคะ เราจะสามารถเข้าไปเช็คได้ก่อนด้วยนะคะว่าเรทเงินตอนนี้นะคะอยู่ที่เท่าไหร่ เราก็โอน แล้วถ้าเราโอนเงินไปไทยเราจะได้เงินเป็นเงินบาทเท่าไหร่ค่ะ เดี๋ยวลองไปดูกันนะคะ ดูคร่าวๆกันนะคะว่าการโอนเงินจะโอนเงินแบบไหนค่ะ
เมื่อเราเข้ามาในแอปพลิเคชันของ Bank เอ เอ็น แซด แล้วนะคะ ก็กดมาที่ Payment นะคะ แล้วก็เลือกตรงที่ คำว่า Overseas ค่ะ Overseas Payment ตรงนี้เลยที่เป็นรูปโลกค่ะเข้ามานะคะก็จะเจอบัญชีแบบนี้นะคะ ถ้าเราใส่เลขที่บัญชีไว้เรียบร้อยแล้วอยู่ข้างล่างนี้นะคะ ที่เราเซฟไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็กดสามารถที่จะกดเลือกเข้าไปได้เลย แต่ถ้าเรายังไม่มีนะคะ เราก็เข้าไปใส่ตรง pay new account เนี่ยนะคะ number ตรงนี้ แล้วก็ใส่นี่นะคะ country ก็คือประเทศไทยนะคะ แล้วก็เลือกเอ่อเป็นแบบค่าเงินก็คือประเทศไทย แล้วก็ enter detail เข้าไปอย่างนี้นะคะ ใส่ชื่อนะคะ account นะคะ แล้วก็ swift เลขของธนาคารที่นู่นนะคะ เราก็ต้องเตรียมเลข swift swift code ของธนาคารไว้ด้วยนะคะ แล้วก็ full account number นะคะบัญชีเลขบัญชีธนาคารของทางต้นทางที่เราจะโอนนะคะ แล้วก็เลข swift bank ข้างล่างตรงนี้นะคะ เพื่อนๆสามารถที่จะไป search หา swift code ตรงนี้ได้ใน Google นะคะของแต่ละธนาคารได้เลยนะคะเมื่อเรามีเลขที่บัญชีทำไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็สามารถที่จะโอนได้เลยนะคะ เพราะว่าเราก็เซฟไว้หมดแล้วนะคะ อย่างเช่นนะคะเรามีเลขที่บัญชีอันนี้นะคะ เราก็กด continue ที่จะโอนเข้าไปนะคะ หน้านี้นะคะเป็นหน้าที่เรามีเลขบัญชีสำหรับที่เราจะโอนไว้แล้วนะคะ ที่เราจะพร้อมที่จะโอนไปที่ประเทศไทยนะคะ เราก็ลองใส่จำนวนเงินนะคะ สมมติ ห้าร้อย ค่ะ ห้าร้อย ดอลลาร์เขาก็จะคำนวณเรทเงินของเรามาเลยนะคะ ที่เราได้เป็นเงินไทยเท่าไหร่ เรทเงินนิวซีแลนด์ที่เราได้เท่าไหร่นะคะ เรทเงินดูข้างล่างตรงนี้ค่ะ ตรง NZ หนึ่งดอลลาร์เท่ากับเนี่ยค่ะเงินบาทไทย ตอนนี้เรทเงินจะได้ค่อนข้างไม่เยอะนะคะ ยี่สิบ ยี่สิบ บาทต่อหนึ่งดอลลาร์เท่านั้นเองนะคะ ยี่สิบ บาทจุดห้าสิบสี่นะคะ ช่วงนี้เรทเงินลงเนาะ ห้าร้อย ดอลลาร์นิวซีแลนด์จะได้อยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองร้อยเจ็ดสิบ นะคะ แล้วข้างล่างนี้นะคะจะเป็น ANZ fee ก็คือค่าธรรมเนียมที่เขาหัก เขาก็จะคิด เก้า ดอลลาร์นะคะ เราสามารถที่จะเลือกอตรงนี้ได้ด้วยนะคะ I will pay the overseas bank fee ก็คือค่าธรรมเนียมของทางแบงก์ต้นทางที่ประเทศไทยนะคะ ก็จะคิดหักจากบัญชีเราทางนี้เลยนะคะ จะคิดอยู่ที่ ยี่สิบสอง ดอลนิวซีแลนด์นะคะ รวมมาค่าธรรมเนียมทั้งหมดก็จะ สามสิบเอ็ดจุดเจ็ดสี่ นะคะ ตรงนี้ แล้วเขาจะมีระบุไว้ตรงนี้นะคะ ถ้าเราจะโอนนะคะ แต่ละครั้งก็คือไม่เกิน หนึ่งหมื่น ไม่เกิน หนึ่งหมื่น ดอลลาร์นิวซีแลนด์นะคะ ถ้าเราจะไม่ให้แบบว่าบัญชีเราหักค่าธรรมเนียมทางนู้น เราก็เลือกว่าเลือกติ๊กออกไปไม่ให้หัก ก็คือเราจะให้หักแค่ เก้า ดอลลาร์นิวซีแลนด์ที่นี่นะคะ แล้วส่วนเงินที่เขาค่าธรรมเนียมที่เขาจะหักของทางแบงก์ทางนู้นเขาก็จะหักเป็นเงินไทยทางนู้นต่างหากนะคะ อย่างเช่นกสิกรก็จะหักที่ สองร้อยห้าสิบ บาทต่อครั้งนะคะ กรุงเทพก็อยู่ที่ สองร้อย บาทต่อครั้ง แต่เอไม่แน่ใจว่าตอนนี้กรุงเทพเขาเปลี่ยนเป็น สองร้อยห้าสิบ หรือเปล่า เพราะว่าไม่ได้ใช้กรุงเทพมานานมากแล้วนะคะ แล้วนะคะแล้วลงมาข้างล่างนี่คะเราจำเป็นที่ต้องเลือกนะคะ หมายเหตุ ที่เราจะโอนเงินเนี่ย เราจะโอนไปประเภทไหนสำหรับครอบครัวนะก็คือให้ครอบครัวนะคะ แล้วก็ใส่ reference ไปด้วยนะคะ ว่าให้ใครอ่ะอย่างเช่นให้แม่นะคะ ก็ใส่ for mom นะคะ แล้วถ้าเราจะโอนเงินเราก็เช็คก่อนนะคะ ตามนี้ถูกต้องค่ะแล้วก็กด continue ไปเลยนะคะ ยอดเงินก็จะได้อยู่ที่หน้านี้นะคะ ห้าร้อย ดอลลาร์นิวซีแลนด์ค่าธรรมเนียม เก้า ดอลนะคะ ไปที่ ออกจากบัญชีเรานะคะ ทั้งหมด ห้าร้อยเก้า ดอลไปที่ประเทศไทยบัญชีนี้นะคะ แล้วก็จะ อยู่จะได้เงินไทยอยู่ที่หนึ่งหมื่นสองร้อยเจ็ดสิบนะคะ rate เงินก็จะอยู่ ยี่สิบ ห้าสิบสี่ ก็จะมีรายละเอียดหมายเหตุไว้ เราก็กด pay ปุ๊บไปได้เลยนะคะ แล้วมันก็ จะ มีโค้ดนะคะ เลขที่เขาส่งลิงก์เข้าโทรศัพท์มือถือของเราที่เรา ใส่ เบอร์โทรศัพท์นั้นกับ บัญชีธนาคารนั้นไว้นะคะจำเป็นที่ต้องใส่โค้ดด้วยนะคะ เพราะว่าถ้า เราไม่ใส่โค้ดเข้าไปนะคะ เงินก็จะไม่สามารถที่จะโอนไปได้นะคะ เหมือนกับว่าเขาเขาจะเช็คว่า เราเป็นเจ้าของบัญชีจริงหรือเปล่านะคะ และเมื่อ เราใส่โค้ดเรียบร้อยนะคะ มันก็จะ ทำให้เรา กดยืนยันโอนเงินสำเร็จเรียบร้อยนะคะ ก็เงินก็จะเข้าภายในหนึ่งวันนะคะ ถ้าเราทำการโอนเงินภายใน วันทำการวันทำการปกติ แล้วถ้าทำแต่ช่วงเช้าก่อนช่วงบ่าย เราจะเข้าช่วงเย็นก็จะได้เงินที่ประเทศไทยก็จะได้เงินแล้วนะคะ
เป็นไงบ้างคะการโอนเงินของธนาคาร เอ เอ็น แซด ที่เอใช้อยู่นะเพราะว่า เอ สะดวกในการโอนเงินของธนาคารนี้เนาะถึงค่าธรรมเนียมจะอยู่ที่ เก้า ดอลนะคะ แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะอาจจะแพงกว่าของ Wise เขานะ รู้สึกว่าการโอนเงินผ่านบัญชีของเราไปบัญชีที่นู่นมันสะดวกกว่านะคะแล้วก็ มีความแบบว่ารู้สึกปลอดภัยกว่านะคะ เพราะว่า Wise เขาจะ โอนเงิน ไปยังบัญชีของ Wise เขาก่อน แล้วก็ Wise เขาจะโอนเงินไปให้บัญชีที่ไทยเราอีกทีนึงก็อาจจะมีความกังวลตรงนั้นนิดนึงนะคะ แล้วต้องคอยตามเงินอะไรยุ่งยากนิดนึง แล้วก็ถ้าเราทำกับธนาคารที่มีความปลอดภัยที่มีเป็นธนาคารที่มีชื่อเสียงของเขาในนิวซีแลนด์เราก็แบบ มีความอุ่นใจอะเชื่อถือเขาได้ แล้วก็เงินมันก็เข้าตลอดถ้าเราโอนเงินก่อนเวลาบ่ายโมงที่ประเทศนิวซีแลนด์นะคะก็จะเข้าช่วงเย็นนะคะที่ประเทศไทยนะคะ หรืออาจจะเป็นช่วงค่ำๆของที่ประเทศนิวซีแลนด์ก็ไม่นานเกินไปก็คือก็ไม่ไม่เกินหนึ่งวันเนาะก็ถือว่าสะดวกสบายอีกช่องทางหนึ่งเลยค่ะสำหรับค่าธรรมเนียมในการโอนรับเงินที่ประเทศไทยนะคะ แต่ละธนาคารก็ไม่เท่ากันด้วยนะคะ อย่างเช่นธนาคารกสิกรที่เอโอนไปนะคะจะเขาจะคิดค่าธรรมเนียมอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ บาทต่อครั้งนะคะ แล้วก็ธนาคารกรุงเทพเอเคยโอนไปนะคะ ก็เขาคิดอยู่ที่ สองร้อย บาทต่อครั้งนะคะ แต่ก็ขึ้นอยู่กับจำนวนเงินที่โอนไปด้วยนะคะ ว่าเยอะแค่ไหนก็จะมีกำหนดไว้ เป็นยังไงกันบ้างคะช่องทางการโอนเงินวันนี้ที่เอมาแนะนำนะคะ ก็มีช่องทาง wise dot com นะคะ ที่คนไทยในนิวซีแลนด์นิยมใช้กันเยอะมากๆเพราะว่าค่าธรรมเนียมถูกนะคะ ส่วนอีกช่องทางหนึ่งก็คือเป็นช่องทางที่เอใช้อยู่นะคะ เป็นช่องทางจาก ธนาคาร เอ NZ ที่เอมีบัญชีอยู่แล้วนะคะ ค่าธรรมเนียมก็จะแพงกว่าหน่อยหนึ่งนะคะ อยู่ที่ เก้า ดอลลาร์นิวซีแลนด์นะคะ แล้วก็ การโอนเงินนะคะ ก็คือถ้าโอนช่วงก่อนบ่ายเนี่ย ก็จะได้เงินภายในวันนั้นเลย จะได้ช่วงเย็นเลยก็คือไม่นานนะคะ ก็ขึ้นอยู่กับว่าเพื่อนๆจะสะดวก เลือกแบบไหนกันนะคะ ถ้า สะดวกบัญชีธนาคารที่นิวซีแลนด์นะคะ ก็มีทั้ง เอ NZ บี NZ เอ เอส บี Westpac นะคะ ก็เลือก ใช้ตามที่เราต้องการที่เราสะดวกได้เลยนะคะ วันนี้นะคะก็เป็นข้อมูลนะคะ อีกข้อมูลหนึ่งที่อยากจะแนะนำเพื่อนๆนะคะสำหรับคนที่กำลังจะเดินทางมาทำงานที่ประเทศนิวซีแลนด์นะคะ แล้วก็ยังกังวลยังไม่รู้ว่า ถ้าเราจะโอนเงินจากประเทศนิวซีแลนด์ไปให้ญาติหรือไปให้ครอบครัวเราที่ประเทศไทยเนี่ย เราจะสามารถโอนเงินได้ช่องทางไหนบ้างนะคะ ก็เอหวังว่านะคะข้อมูลวันนี้ก็จะมีประโยชน์ให้กับเพื่อนๆได้บ้าง ถ้าเพื่อนๆสงสัยอะไรนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์ถามเอกันเข้ามาได้นะคะเอจะมาตอบให้แน่นอนเลยนะคะ วันนี้นะคะเอก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามให้เอด้วยนะคะ แล้วกลับพบกับเอใหม่ในคลิปหน้านะคะ วันนี้ลาไปก่อนเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ